เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องยินดีต้อนรับกับช่องไมเคิลนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว นี่เลย นะครับ นี่เลยนี่ Racing Rally อาร์ ซี นะครับผมนี่ ของดีเลยนะอันนี้นะ นี่เลยนะครับ แพงอยู่นะอันนี้นะ ราคา ตั้งสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเลยนะครับ แต่ผมไม่ได้ขายนะผมมารีวิวดูเฉย เผื่อดูเป็นตัวเลือกเผื่อคนกำลังจะซื้อนะครับ จะแกะมาให้ดู นี่ ต้องแกะนี่ปุ๊บ ปุ๊บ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  แกะยากนิดต้องขอบใครนะฮะ นี่เอาละนี่ไง เห็นไหมเมื่อกี้แกะยากนิดต้องขออภัยนะที่มันไม่ค่อยเห็นเลยนะ นี่อยู่นี่ ปึ๊บนี่มาไปก่อน นี่รถเป็นไง เจ๋งเป้าเจ๋งเป้านี่นี่คือรถมันนะครับ นี่ของดีเลยนะครับนี่ และนี่ก็คือรีโมทมันเดี๋ยวให้ดูรีโมท ปึ๊บ วางไว้นี่ นี่ก็มีนี่ นี่ นี่คือสายชาร์จมันนะครับมันชาร์จแบตเอานะรุ่นนี้ นี่สายชาร์จ แล้วก็นี่มีล้อ diff ล้อ diff เป็นไง นี่คือล้อ diff นะครับนี่คือล้อ diff แล้วก็มีกลวยให้ด้วยนะเป็นล้อ diff เป็นกลวยนะครับแต่ผมคงไม่ตั้งนะผมรีวิวตัวรถให้ดูก่อน ล้อ diff ผมคงไม่ใส่นะเพราะมันติดตั้งล้อ diff ตัวนี้ไม่ได้นะครับ นี่นี่คือ เนื้อมันไปไกลปืนด้วยอ่าเดี๋ยวรีวิวให้ดู ผมใส่ถ่านไว้ก่อนแล้วนี่นะครับผมไม่ได้เอาไขควงมาว่ามันต้องใช้เยอะ นี่ เขาบอกว่าใส่ถ่าน นี่คือคู่มือมันเนี่ย นี่ภาษาอังกฤษภาษานี่นี่ไง มันบอกว่าต้องใส่ถ่านที่ตัวรีโมทเนี่ย สอง เอ สองก้อนตัวนี้เห็นไหมฮะใส่ถ่านตัวรีโมท สอง เอ สอง เอ สองก้อนนี่ประมาณนี้ตัวรถก็ใส่อย่างนี้ได้แต่ว่ามันต้องชาร์จแบตเอาครับมันใส่ถ่านอย่างนี้ไม่ได้นะมันมีใส่ถ่านอย่างนี้แต่เดี๋ยวผมไปชาร์จแบตนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ถ่านนี่ไง สามจุดเจ็ด โวลต์หนึ่งก้อนนะครับนี่ ปลั๊กเสียบสามารถเปลี่ยนล้อได้นี่ไงเห็นไหมเปลี่ยนล้อได้นะครับผมนี่ นั่นคือนี่ เอาไขควงอ่ะมาไขเปลี่ยนตรงนี้นะแต่ผมจะยังไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าล้อเนี่ยมันต้องวิ่งตรงนี้นะครับอันนี้เป็นล้อเกาะถนน ตัวนั้นเป็นล้อดิฟนะครับนี่ล้อเกาะถนนนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันผมใส่ถ่านใส่แบตเตอรี่ไว้ก่อนแล้วนะครับเพราะว่ามัน มันต้องมาไขไขควงเนี่ยนะ ใช้ไขควงใช้อันนี้ไขใช้อะไรไขหมดเลย นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูกันนะครับเปิดที่ตัวรถก่อน ปุ๊บ มีไฟมีไฟบ้านี่มีไฟเห็นไหมมันมีไฟนะครับแล้วก็ นี่ นี่เปิดเห็นไหมมันเจอแล้ว นี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับนี่ไงเห็นไหมขับเคลื่อนสี่ล้อเลยนะ นี่ สี่ล้อไปพร้อมกันเลยเห็นเปล่า นี่อย่างเร็ว นะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกัน สักครู่นี้นะครับมีรถมามีรถมา โอเคครับผ่านตรงนั้นนะ ผมจะได้ดูนี่ไงต้องควบคุมอย่างนี้นะครับนี่ นี่เห็นไหม เร็วมากเลยนะเนี่ยดูดิ เห็นไหม เป็นยางเกาะถนนนะเป็นยางเกาะถนนนะครับดูนะครับเห็นไหมเร็วมากเลยดูดิโอ้โห ความเร็วนี่ระดับสุดยอดเลยอะ สุดยอดเลยนะครับแต่ว่ามันวิ่งหนีไม่ได้แป๊บนึง นี่ ความเร็วระดับ max speed ดูนะ max speed นี่คือ เห็นไหม ของดีเลยไปวิ่งตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยปุ๊บนี่ เป็นไงแล้วคันเล็กด้วยเห็นไหมผมสามารถเลี้ยวอย่างนี้ได้เห็นไหม เห็นไหมมันไม่ต้องไปกินพื้นที่ด้วยเห็นเปล่าเห็นไหม เลี้ยวดีด้วยเห็นเปล่าเห็นเปล่านี่ไงเห็นป่ะนี่ นี่ อย่างดีเลยเห็นเปล่า โอ้โหแย่ชิบหายชิบหาย โอ้โห เชื่อไหมทุกคน เห็นไหมทุกคนมันเร็วแรงมากเลยทุกคนดูดิเห็นไหม สุดยอดเลยเห็นไหมเร็วแรงมากเร็วแบบ max เต็ม speed เลยอะ เร็ว speed เลยดูดูดูปั๊บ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  ที่เมื่อกี้มันความคือมันมีอิฐมีหินนะครับแต่มันทนทานพอสมควรอยู่ไม่เป็นไรนะครับ นี่เลย โอ้โหสุดยอด สุดยอดมากเลยทุกคนเห็นไหม มันก็ยังไม่มีรอยไม่มีอะไรนะเห็นไหมมีรอยไม่มีอะไรเลยนะครับ ถือว่าเป็นดีอยู่นี่นี่นี่ไม่เป็นไรเลยเห็นไหมเห็นไหมด้านล่างมันไม่เป็นไรเลยเห็นไหม ถือว่าได้อยู่ดีอยู่ดีอยู่นะครับ ก็ใช้ได้ดีดูขึ้นสี่ล้อนะ เห็นไหมสี่ล้อมันเร็วอยู่แล้วเห็นไหมขึ้นสี่ล้อมันเร็วอยู่แล้วนะครับ มัน drift ได้ด้วยเออมันมียาง drift ด้วยแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปใส่ตรงนี้นะครับมันต้องใช้ไขควงนู่นนี่นั่นนะครับผมก็เลยใส่คานใส่แบตเตอรี่อะไรมาก่อนแล้วนะครับนี่ เมื่ออย่างที่ผมให้ดูดูเมื่อกี้เนี่ยครับ คืออันนี้มันเร็วมากเลยทุกคนเดี๋ยวผมกลับไปดูอีกทีนึงเร็วมากดีมากเลยเร็วมากๆ สุดยอด ความจริงมันเป็นรถวิ่งคันเรียบมันวิ่งตัวนี้ได้นะเพราะยางมันเป็นล้อยางนะครับ แต่ถ้าเกิดพื้นที่คุณไม่ดีจริงมันก็จะเป็นเหมือนเมื่อกี้เนี่ย มีไฟมีไฟ มีไฟนี่ ดูนะครับคุณดูให้ดีนะ เห็นไหมเห็นไหมมีไฟเห็นไหม นี่มันมีไฟตรงหน้านี่มันมีไฟตลอดเลยนะแต่ผมไม่กดมันก็มีไฟเห็นปะมันมีไฟตลอดเลยนี่ไง นี่ตัวนี้นี่คุณจับตาดูให้ดีนะ มันมีไฟตลอดเห็นไหมวิ่ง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 เลยเห็นไหมกดไม่กดก็มีไฟนะครับ อ่ะผมปิดสวิตช์ ไฟดับเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ปั๊บ ไฟติดแน่ เปิดสวิตช์ปั๊บไฟจะติดเลยทันทีนะครับแล้วก็มันก็ติดค้างอยู่ตลอดด้วยนะครับนี่ มีไฟตลอดไม่ต้องไปกดอะไรเลยนะครับ ของดีมากเลยนะครับแต่ว่าราคาก็ข้ามแกนนะครับราคา สี่ร้อยเจ็ด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับผมแพงอยู่นะ ผมสั่งเอานะอันนี้ก็ ไปหาดูตามร้านก็ได้น่าจะมีเฉพาะตามที่ร้านขายตามร้านขายของเล่นจริงๆนะครับตามร้านที่ขายของเล่นเท่านั้น นะผมแต่มันดีอยู่เออ อันนี้สเกลมันคือ หนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับนี่คือสเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะ นี่เลยนี่เห็นไหม นี่เลยนี่มันบอกสเกลแล้วนี่ไง นี่ไง สเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับนี่หนึ่งต่อยี่สิบสี่ Drift Returns นะครับผมแม่ รีโมทนี่รีโมทก็คือ สองจุดสี่ กิกนี่ไงรีโมท สองจุดสี่ กิกนะครับผม ขึ้นไกลนะขึ้นไกลอยู่นะครับไปไกลกว่านี้ได้อยู่แต่ว่าผมก็ว่ามันจะเลยกล้องไปนี่แหละ รถมานะต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ข้างล่างด้วยนะครับ ข้างล่างเลยนะครับข้างล่างเลย นี่กด subscribe ล่างด้วยนะ นะครับผมแล้วก็ ถ้าอยากให้รีวิวอะไรอยากให้พูดคุยอะไรอีกก็บอกได้เลยนะครับอยากจะคุยอะไรทำอะไร หรืออยากจะให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับคอมเมนต์ได้เลยผมอาจจะไปอ่านหรือไม่อ่านหรือไม่ตอบอะไรก็ มันแล้วแต่เวลาหรือไม่ผมก็อาจจะไม่ได้ดูบ้างนะครับแต่ว่าคอมเมนต์ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ bye bye ครับ เย่